สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ไปเที่ยวกลับมากันเลยเข้าสวน เออมื้อนี้สิมาเก็บมะเขือเทศค่ะ ต้นเดียวนี่แหละ ต้นเดียว ต้นอื่นก็มันเป็นก็ยังมันเป็นล่านี่แหละต้นมันเป็นดำๆฉันก็เลยตัดทิ่มหมดเลยเออมีต้นนี้ค่ะ ต้นเดียว ต้นเดียวเก็บได้ก็สิ ได้หลายเติบ เต็ม เต็มถ้วยอยู่พี่น้องนี่นะคะให้เบิ่งลำต้น เคยถ่ายให้เบิ่งเทื่อนึงแล้วแต่ว่ามื้อนี้มันหลายกว่าเก่าเนาะนั่นพ่อใหญ่มาเก็บมื้อนี้มันก็มันหลายหลายพี่น้องอืมมื้อนี้เก็บผัก เริ่มเก็บผักเข้าสวน เพราะว่ามันใกล้สิหมดหน้าร้อนเยอรมันแล้วบัดนี้ก็สิมีแต่ความหนาว เออ ผักนางหางหญ้าก็สิตายนี่ล่ะค่ะ เห็นแล้วก็มันมันพี่น้องหน่วยมันน้อยๆแต่ว่ามันหวานหวานนะคะได้เบิ่งนะคะ ความอุดมสมบูรณ์อ่าฉันก็เอาไข่หดมันบ่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะโอ้ยหวานหวานพี่น้องนะคะข้างนั้นเป็นผักแพรวมะเขือเทศนะคะเบิ่งอ่อนซ่อนเงามันปลูกใส่กระคุพี่น้องนะคะก็สิเก็บต้นเดียวกินได้เมดอาทิตย์บ่ซื้อมะเขือเทศบ่ได้ซื้อมะเขือเทศสองสามอาทิตย์แล้วพี่น้องก็กินเนี่ยค่ะของเจ้าของหวานหวานอ่ะบ่อืมได้กินประมาณสองสามอาทิตย์อยู่ หลังจากนั้นก็คือสิตายเพราะว่าต้นเพิ่นก็อยากเฒ่าอยากน้อย ต้นเดียวอะค่ะ ต้นเดียว ซื้อมาต้นเดียวพันธุ์หยังบ่ฮู้อ่าบักเลนบ่บ้านเฮาเอิ้นบักเลนเนาะบักเขือเลนให้เบิ่งงามข่อยเอาไม้ค้ำไว้ผูกไว้มันกวางนี่แหละค่ะพี่น้องแล้วจะให้ชมภาคสองแนวอื่นนะคะเบิ่งใบบัวบกให้เบิ่งแต่ผักนี่ล่ะผักเฮ้ยนะผักโหระพาโหระพาโหระพาขาวค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ สิไปอาบน้ำก่อน สวัสดีค่ะ